สวัสดีค่ะ เรือเอกหญิงณชนกเผือกผ่อง สรุปสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเลประจำวันที่ 6 มิถุนายน 2565 เรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 3 ของกองทัพเรือจีน อาจได้รับการปล่อยเรือลงน้ำในอนาคตอันใกล้
เมื่อ 3 มิถุนายน 2565 สำนักข่าววอชิงตันโพสต์ได้เผยแพร่ภาพถ่ายดาวเทียมของบริษัท Maxar Technologies ซึ่งถ่ายณวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 แสดงให้เห็นถึงเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 3 ของกองทัพเรือจีน ที่อยู่ระหว่างการต่อและใกล้เสร็จสมบูรณ์ณอู่ต่อเรือเจียงนานชิปยาร์ดทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารคาดการณ์ว่า อาจได้รับการปล่อยเรือลงน้ำในอนาคตอันใกล้ เนื่องจากจีนได้ประกาศผ่อนคลายมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในกรุงปักกิ่งและนครเซี่ยงไฮ้ส่งผลให้อู่ต่อเรือเจียงนานชิปยาร์ดในนครเซี่ยงไฮ้สามารถดำเนินการต่อเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 3 ได้อย่างเต็มที่อย่างไรก็ตาม กระทรวงกลาโหมสหรัฐประเมินว่า เรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 3 ของกองทัพเรือจีน น่าจะปฏิบัติการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ภายหลังปี 2567 เนื่องจากมีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยยิ่งขึ้น ทำให้ต้องมีการทดสอบทดลองให้มีความพร้อมขั้นสูงสุด
กองทัพเรือฝรั่งเศสขึ้นระวางประจำการเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ชั้น Suffren ลำแรก เมื่อ 3 มิถุนายน 2565 กองทัพเรือฝรั่งเศสทำพิธีขึ้นระวางประจำการเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ Suffren ณ ฐานทัพเรือเบรสต์ โดยเป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ชั้น Suffren ลำแรก จากทั้งหมด 6 ลำ ที่กองทัพเรือฝรั่งเศสจัดหาจากบริษัทเนวัลกรุ๊ปเพื่อนำเข้าประจำการแทนเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ชั้นรูบิส ทั้งนี้เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ Suffren ติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีใต้น้ำสู่พื้น Exocet SM39 ตอร์ปิโดหนัก F21 ทุ่นระเบิด FG29 สามารถติดตั้งยานใต้น้ำไร้คนขับ D19 สามารถปฏิบัติการได้โดยไม่ต้องรับการส่งกำลังบำรุงได้นานถึง 70 วัน กำลังพลประจำเรือจำนวน 63 นาย และหน่วยคอมมานโดจำนวน 15 นาย หน่วยยามฝั่งสหรัฐและหน่วยตำรวจหมู่เกาะโซโลมอนร่วมลาดตระเวนในเขตเศรษฐกิจจำเพาะ เมื่อ 30 พฤษภาคม 2565 มีรายงานว่า เรือตรวจการ USCGC Myrtle Hazard WPC 1139 ของหน่วยยามฝั่งสหรัฐ และเรือตรวจการทาโร่ของหน่วยตำรวจหมู่เกาะโซโลมอนทำการลาดตระเวนร่วมกันบริเวณทางตอนเหนือของเขตเศรษฐกิจจำเพาะของหมู่เกาะโซโลมอนโดยการฝึกในครั้งนี้ หน่วยยามฝั่งสหรัฐ มุ่งเน้นการให้ความช่วยเหลือและแบ่งปันความรู้ความชำนาญในการลาดตระเวน เพื่อสกัดกั้นการทำประมงผิดกฎหมาย ขาดการรายงาน และไร้การควบคุม ภายใต้ปฏิบัติการ Operation Blue Pacific ของหน่วยยามฝั่งสหรัฐ เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือกับประเทศหมู่เกาะแปซิฟิก ในการสกัดกั้น IUU Fishing ซึ่งก่อนหน้านี้หน่วยยามฝั่งสหรัฐได้ทำการลาดตระเวนร่วมกับประเทศหมู่เกาะแปซิฟิกมาแล้ว 5 ประเทศ ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมข่าวทหารเรือ www.n2.navy.mi.th
สำหรับบุคลากรกองทัพเรือ สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ ระบบสารสนเทศด้านการข่าว กรมข่าวทหารเรือ หรือระบบ NICE
สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพ หมั่นล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย และเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ